สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่ช่องราตรีภูมิชัย Channel พี่น้องก็ซื้อสูทนี่มาแหม่ บ่แพงหรอกพี่น้อง ตัดสินใจเบิ่งให้ข่อยแน่ <laughs> ใส่เกงอยู่เด้อพี่น้อง นอนตื่นขึ้นไหมพี่น้อง ข่อยนอนตื่นขึ้นข่อยก็เฮ็ดงานตัดคลิปข่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะข่อยเฮ็ดงานตัดคลิปข่อยก็นอนตื่นขึ้น ข่อยก็เลยอาบน้ำ ข่อยกำลังสิแต่งตัวออก ออกไปหาซื้อข้าวซื้อน้ำกินคือกันแหละพี่น้อง พี่น้องเอ้ยโควิดเฮ็ดข่อยเฮ็ดเส้นข่อยก็คือจังคลิปที่แล้วคือจังได้ได้ได้กล่าวกันไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะช่องเอ น้องข้าวโพดป่ะพี่น้อง ช่องน้องข้าวโพด เอส ซี สี่ หนึ่ง ข่อยก็ว่าข่อยได้กล่าวไปได้แล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิมาอยู่ช่อง มาเม้ามอยกันอีกแล้วค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้อง ตื่นขึ้นก็กินคอลลาเจนมีคนถามเข้ามานะนะ เอฟ ซี ถามเข้ามาเนาะก็กินอีหยังข่อยกินคอลลาเจนของเอนั่นพี่น้องของเซเว่นข่อยกินถูกๆนี่แหละค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าไอ้ไอ้คือบ่ซื้อของดีๆมากินก็วางสิเนาะข่อยว่าอันใดก็ดีเบิดล่ะถ้าใจเจ้าคิดแนวแต่ดีๆข่อยก็เลยว่าจังซี่เนาะพี่น้องอ่ะสิ่งใดที่เฮาคิดดีเบิดมันก็ดีเบิดแหละพี่น้องเห็นบ่เจ้าคิดเจ้าคิดคือข่อยบ่ คนเฮาคิดดีทำดีวันดีดีทุกวัน เห็นบ่เจ้าว่า กาแฟพี่น้องกาแฟ คนเราคิดดีทำดีดีได้ทุกวันมีแต่วันดีๆแม่นบ่พี่น้องถ้าเฮาคิดว่ากำลังรักษาหน้าพี่น้อง หมดแล้ว อืม หมดแล้วกาแฟ โอ้ยผมข่อยโลนแห้งแม่พี่น้องจะว่า ขออนุญาตได้พี่น้องจะว่าเบิ่งผมข่อยแม่อีหยังคือโลนคักโลนแน่แต่พี่น้อง โอ้โอ้สิได้หาไอ้อาหารเสริมหรือพวกยามากินแล้ว เจ้าก็ใส่บ่ขาดได้พี่น้อง ก็ใส่ไอ้เนี่ย ตามเซเว่นถูกๆบ่แพงดอกพี่น้อง มันก็ต้องดีแหละเนาะบ่ดีก็จะไม่เฮ็ดขายบ่แม่นบ่พี่น้อง บ่ได้สิว่าข่อยจังได๋ก็ช่าง ข่อยบ่งึด ข่อยบ่งึดเนาะพี่น้อง คนเราคิดดีทำดีได้ดีสักวันแม่นบ่จะว่าจะคิดคือข่อยบ่พี่น้อง ถูกและถูกแต่เอ้ยอีหยังกับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องราตรีภูมิชัยให้ด้วยนะคะ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งแม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ของทุกอย่างก็ ซื้อธรรมดาพี่น้อง ข่อยคน บ่มีเงินเนาะ <laughs> มีอยู่แต่มีหน่อยๆพี่น้อง มีอยู่แต่มีหน่อยๆเนาะพี่น้อง บ่มีเงินบ่มีหยังกับเขามากมายดอกพี่น้องเอ้ย หากินสอบคำเนาะแม่อีโพด แม่นบ่ หัวใจยังว่าง <laughs> หัวใจยังว่างใครจะมาสมัครไหม <laughs> เนาะพี่น้อง เบิ่งแขนสอนสิไปหาไอ้ครีมมาทาอยู่นี่จะเบิ่งพี่น้อง คนเราไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแม่นบ่พี่น้องจะคิดคือข่อยบ่ คนเราไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแม่นได้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิคิดคือข่อยเด้อเนาะจะว่าบ่ล่ะพี่น้อง ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง อันนี้อารมณ์ดีหน่อยนึงพี่น้อง อารมณ์ดีเพราะว่า เราอยากทำอะไรดีๆทุกวันเราไปซีเรียสมันมากมายก็ไม่ได้นะพี่น้องเนาะแม่นบ่จะว่า เฮาไปซีเรียสมันหลายก็ จะทุกข์เฮาไปซื่อๆแม่นบ่พี่น้อง มื้ออื่นก็วันเกิดลูกสาวแล้วพี่น้อง พี่น้องท่านผู้ชมถูกอกถูกใจน้องข้าวโพดไปกดช่อง เอฟ ซี สี่หนึ่งด้วยนะคะน้องข้าวโพด เอฟ ซี สี่หนึ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะคะช่องน้องข้าวโพด เอฟ ซี สี่หนึ่งค่ะ ช่องนี้เป็นช่องนายแม่ค่ะราตรีภูมิชัยแม่นบ่พี่น้อง ช่องของนายแม่ค่ะ ถูกอกถูกใจ อันนี้ก็ของเซเว่นค่ะพี่น้องเห็นไหมคะแสงเนาะแสงไฟ เป็นไฟโปะพี่น้อง เนี่ย กำลังบำรุงหน้าอยู่ค่ะ อืมดูสิ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเห็นไหมพี่น้อง อันนี้เป็นครีม ผิวขาวเด้งเปล่งออร่า เอสเลสออร่า ที่ดูสิดูสิดูสิ นี่ พอแล้วจุ๊บ จุ๊บ ยี่สิบบาทพี่น้อง เซเว่น เห็นไหมราคายี่สิบบาท ไม่โกหก ไม่แบ๊ว ยี่สิบบาทค่ะพี่น้องเห็นไหมราคายี่สิบบาท ไม่แบ๊วค่ะไม่ได้อะไรจากยี่ห้อนี้นะคะแต่เพียงแค่ชีวิตประจำวัน ว่าใส่อีหยังอยู่ใส่ของธรรมดาธรรมดานี่แหละพี่น้อง ใช้ของธรรมดาของเซเว่น แต่อย่าไปดูถูกแบรนด์เขานะคะ แบรนด์ของเขานี่สุดยอดค่ะ นะของเขาบ่ดีจริงเขาบ่เฮ็ดขายดอกพี่น้องแม่นบ่ ผู้ใดก็สิกล้าเอาของบ่ดีมาเอ มาเอ เฮ็ดแม่นบ่พี่น้อง ของเขาก็ต้องดีจริงสิแหมใช่ไหม เฮ็ดจั่งใด โควิดสิหายไปพี่น้องเอ้ย บอกไปข้อยก็บ่ลืมโควิดอีกแล้วพี่น้อง บอกไปข้อยก็บ่ลืมโควิดจะว่า ใจข้อยลืมจั่งใด พี่น้องโควิด <laughs> ครีมค่ะครีม นะคะพี่น้อง วันนี้ต้องอารมณ์คมขัน ฝากกดในเด้อพี่น้องเด้อฝากสนับสนุนในเด้อจ้า ฝากสนับสนุนช่อง ราตรีภูมิชัยหน่อยนะคะพี่น้อง เราต้องกลับมาดูแลตัวเองใช่ไหมพี่น้องใช่ไหม อายุเยอะแต่ถ้าเราไม่ปล่อยตัวก็สวยได้ใช่ไหมล่ะ เป็นบ่พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยทุกวันนี้ไม่แบวนะคะเอาจริงค่ะ ไม่แบวนะคะเอาจริงค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้มีทั้งสบู่ มีทั้งสบู่ฟอกหน้าสบู่อ่าแก้ริ้วรอยสบู่ลบสิวสบู่สารพัดพี่น้องข้อยก็ใส่แม่งสารพัดนี่ล่ะพี่น้อง อันใดดีข้อยก็ใส่อันใดบ่ดีข้อยก็หยุด ผมคือกัน นี่ ข้อยปล่อยยาวบ่ตัดแล้วแต่ก่อนเปิดร้านเสริมสวยเนาะพี่น้อง ราตรีเปิดร้านเสริมสวยแต่ก่อน บัดที่นี่ เนาะด้วยคำว่า เศรษฐกิจย่ำแย่ ลูกค้าก็บ่ค่อยมีบัดนี้ แพงแน่เขาก็ว่าไอ้ จะไอ้นี่แน่เขาก็ว่าแพงร้อยหนึ่งเขาก็ว่าแพงพี่น้องเอ้ยผมบักยาวหนึ่งมาสระผมกับข่อย ข่อยก็เอาถูกๆแปดสิบบาทแต่ว่าร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบมันจะคุ้มหยังค่าน้ำยาข่อย <laughs> เนาะเศร้าเว้า ข่อยก็เลยปิดซะร้านเจ้าของไปบ่ได้เนาะ เอ็นดูเขาแต่เราขาดใช่ไหมพี่น้อง อืมเป็นเหมือนกันไหม ข่อยทาลงครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันก็บ่มีหยังมากมายที่ข่อยใส่พี่น้องทุกมื้อนี่ แป้งธรรมดานี่พี่น้อง แป้ง เซเว่นค่ะซื้อจากเซเว่นเบิด ของใส่ ของข่อยมีแต่ของจากเซเว่นทั้งนั้นพี่น้อง เนาะ บ่ได้บ่ได้มาไอ้รีวงรีวิวเขาหรอกพี่น้องแค่ แค่มาอ่า เฮ็ดคลิปแบบชีวิตประจำวันจากของใส่อีหยังแน่ บ่ได้อิหยังจากเขา คอลลาจงคอลลาเจนข่อยก็บ่ได้อิหยังจากเขาแค่ข่อยอยากมารีวิวชีวิตประจำวันข่อยให้พี่น้องรู้ว่าแต่ละมื้อข่อยเฮ็ดอิหยังอยู่ข่อยใส่อิหยังอยู่ จั่งซี้นะ ข่อยใส่อิหยังอยู่ แม่นบ่พี่น้องคนเฮาอะ มันก็มีเนาะยามเราแต่งหน้ายามเราบ่แต่งหน้า ข่อยกล้าท้าได้พี่น้อง ข่อยบ่แต่งหน้าข่อยก็ขี้ร้ายเนาะคนเฮามันก็ความจริงแม่นบ่พี่น้องถ้าเราบ่แต่งหน้าหน้าตาเราก็ขี้ร้ายแม่นบ่ถ้าเราแต่งหน้าเราก็งามแม่นบ่ซึ่งเขาสิเอิ้นว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแม่นบ่พี่น้อง ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อมาทักทายกันแน่จ้า คิดถึง เอฟ ซี นะคะ ใส่แต่แป้งน่ะพี่น้อง ใช่ แต่ก่อนนี่ ข่อยใส่แต่ก่อนข่อยใส่เซรั่มเอ่อมะเขือเทศแต่นี่ข่อยบ่ได้ใส่เซรั่มมะเขือเทศข่อยมาใส่ไอ้ ไอ้ ข่อยเพิ่งซื้อมาจากไอ้ตะไอ้จากเซเว่นเขาเซลล์ยี่สิบบาท ครั้งแรกที่ข่อยใส่ ผิวขาวเด้งเปล่งออร่าโอ้ยออร่ายัง เออเดี๋ยวก็งามเนาะพี่น้องเนาะใจเย็นๆเขาเรียกว่าไก่งามปรากฏคนงามเพราะแต่ง ข่อยใส่ครีมอันนี้ลงไปแล้วข่อยก็ใส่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 แต่แป้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ รักน้อยๆแต่รักกันนานๆนะคะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง รักน้อยๆแต่รักกันนานๆ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย รักน้อยๆแต่รักกันนานๆตอนไหนผมก็สิแห้งเนาะบัดนี้พ่อไอ้แม่ตอนไหนผมข่อยสิแห้งพี่น้องเอ๋ยยามข่อยแต่งตัวข่อยก็แต่งแต่งนี่พี่น้องยามข่อยขี้คร้านข่อยก็ขี้คร้านแต่งนี่พี่น้องคือกันคือกันเบิดยามข่อยขี้คร้านแต่งข่อยก็ขี้คร้านแต่งยามข่อยแต่งก็แต่งเว้ยแต่งคักแต่งแน่พี่น้องแม่นบ่พี่น้องลิปนี่ข่อยมีหลายสีแฮงจักสิใส่อันใดแน่ส่วนมากเป็นคนที่มักแดงอืมอืมโอ้ยเขียนคิ้วบ่นอหึพี่น้องเขียนคิ้วบ่นอสีใดดีพี่น้องมีไว้เป็นธรรมดาล่ะเพราะว่าแต่ก่อนเรียนเสริมสวยค่ะสีไหนดีพี่น้องเอ้ยข่อยนี่เป็นคนที่แต่งตัวง่ายง่ายเด้พี่น้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเอาสีหยังดีพี่น้องเอ๊ะโค้งหน้าแบบนี้นะเสียสีนี่เอ๊ะเอาแมงชมพูเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบชมพูดีหรือม่วงดีว่าเอาน้ำตาลดีไหมดองเอ้ยทองดีไหมอ่ะน้องหูแล้วเอาสีใดสีนี้ไงสีนี้สีนี้สีนี้เขาเรียกอะไรสีทองเขาไม่ต้องร่องพื้นนะพี่น้องขอเอาแค่ง่ายๆเพราะว่าแต่งตัวออกไปก็ไปเดินลงเดินเด่นเนาะพี่น้องแต่ก็ตึมตาแน่ก็ดีเป็นบ่พี่น้องเนาะตึมหน่อยๆเพราะให้หมาเห่าเว้าเล่นเว้าหัวเว้าหยอกกันกะขออภัยด้วยพี่น้องเด้อถ้าเว้าผิดเว้าถูกบองก็เว้าหยอกเว้าหัวไปจังซั่นล่ะพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะถ้าคำพูดมันรุนแรงเกินไปแต่พูดถึงก็เราพูดเล่นเนาะก็เป็นคำพังเพยตามพื้นบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะอ้าวเก็บลืมแล้วพี่น้องอืมแค่นี้พอแล้วทิชชู่อยู่ไหนทิชชู่เช็ดหน่อย พี่น้องเอ้ยทุกคนนั่นแหละไก่งามเพราะขนคนงามงามเพราะแต่งเครื่องสำอางก็เฮ็ดมาคู่ผู้หญิงนี่ล่ะแม่นบ่ ถ้าเจ้าบ่แต่งเจ้าก็สิงามได้บ่อยู่ซื่อ เจ้าสิมางานหยังสิ ฉันสิขายออกบ่แม่นบ่หมอดงหมอลำหมู่น่ะแม่นบ่พี่น้องถ้าเจ้าบ่แต่งตัวแม่นบ่ คิดกับข่อยไหม โอ้ย ข้อยบ่เขียนคิ้วดอกข้อยปัดเอาพี่น้อง เล็กๆน้อยๆไม่มากค่ะ บายค่อยแล้วเนาะพี่น้องจะว่ามื้อนี้ อืม แต่งแบบฟรีสไตล์พี่น้อง บ่กฎเกณฑ์ เอาง่ายๆ ข้อยเริ่มหายละสิวข้อย อืม มือบ่ค่อยเที่ยงเด้อพี่น้อง ปัดพอเป็นพิธีซื่อนี่ล่ะ พี่น้องเนาะ บ่เขียนดอกคิ้ว เขียนดีบ่ว่าบ่เขียนดอกคิ้ว แม่นบ่พี่น้อง ปัดแต่แก้มพอ ปัดแต่แก้มพอ เอาแต่แก้มก็พอแล้ว แม่นบ่จ้า พี่น้องจ๋า เนี่ยปัดแก้มข่อยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ปัดขึ้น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  เห็นบ่พี่น้อง ปัดขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้น แค่นี้ข่อยก็งามได้แล้วพี่น้องหุยเจ้าบ่ส้มข่อยก็ต้องส้มเองตัวแม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่คนเฮาไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่ง ลองได้แค่นี้ล่ะแม่อีโพ ตลกขบขันนะพี่น้อง เสร็จแล้วล่ะบัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม อืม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  เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ไปหาอะไรกินกันเนาะ คลิปนี้ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะคลิปนี้บ๊ายบายแต่งหน้าหน่อยๆนิดๆหน่อยๆให้พี่น้องดูเนาะสวัสดีค่ะ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ติ้ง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 ด้วยนะคะ